ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ติดตามชมการบันทึกคลิปหรือว่าการนำมาเผยแพร่นะครับ วิธีการสอนภาษาอังกฤษของกระผมในทุกๆ แพลตฟอร์มนะครับ มาเข้าในหน้าที่ 61 กันเลย Grammar นะครับ นั่นก็คือ comparison นะครับ การเปรียบเทียบ คราวนี้ไม่ได้เปรียบเทียบคำคุณศัพท์นะครับ แต่เป็นการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์นั่นแหละครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้การเปรียบเทียบคำคุณศัพท์คำเดียวกันในขั้นธรรมดาขั้นกว่าขั้นสูงสุดนะครับ แต่เป็นการเปรียบเทียบว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้เท่ากันนะครับนะ as จุดจุดจุดในที่นี้ใส่คำคุณศัพท์ลงไปนะครับ แปลว่าเท่ากัน too นะครับนำหน้าคำคุณศัพท์ตัวใดนะครับ แปลว่าสิ่งนั้นนะครับมากเหลือเกินนะครับ มากเกินปกติ enough นะครับใช้ตามหลังคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าเพียงพอ ดังนั้นเรามาดูประโยคกันนะครับ หรือมาดูคำแปลกันนะครับเขาบอกว่า as จุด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  as เนี่ยหมายถึง for two things สำหรับสิ่งสองสิ่งนะครับ that ซึ่งนะครับนะ are the same มีความหมายเดียวกัน สิ่งสองสิ่งมีความหมายเดียวกัน ตัวอย่างประโยคก็คือ his car is as fast as yours นะครับ ก็คือรถของเขานั้นนะครับนะวิ่งได้เร็วเหมือนกันเลยกับรถของคุณนะครับ ข้อที่2นะครับคือ too นะครับนำหน้าคำคุณศัพท์ใช้สำหรับ for something สำหรับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งนะครับ is more than we want นะครับ มันมีมากกว่าเกินความจำเป็นที่เราต้องการนะครับ เช่น it is too expensive to travel by plane มันใช้เงินราคาแพงหรือใช้เงินมากเกินไปนะครับ ในการที่จะเดินทางด้วยเครื่องบินนะครับ มันเกินความจำเป็น ข้อที่3นะครับคำคุณศัพท์ตามด้วย enough นะครับ แปลว่า for something สำหรับบางสิ่งบางอย่าง that ซึ่ง is as much as we want นะครับ มันมีความต้องการเพียงพอแล้วนะครับนะ มากพอแล้วนะครับนะ ในความต้องการ เช่นประโยคว่า he is old enough to drive a car เขามีอายุนะครับนะ พอแล้วนะครับนะอายุเยอะพอแล้วที่จะสามารถขับรถยนต์ได้นะครับ he is old นะครับ ดังนั้นก็มาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับนะก็คือนะครับ ให้ study exam นะครับ example นะครับ ให้อ่านตัวอย่างประโยคเมื่อกี้นะครับนะ then แล้วให้ complete ให้ทำให้สมบูรณ์นะครับ the sentences ประโยคเหล่านี้ ด้วยการเติม 1 นะครับ as จุดจุดจุด as นะครับ 2 ให้เติมคำว่า too นะครับ 3 ให้เติมคำว่า enough นะครับ ซึ่งขอให้คำคุณศัพท์มาแล้วในวงเล็บนะครับนะใน brackets ในวงเล็บ ข้อที่1นะครับเขาทำให้แล้วนั่นก็คือนะครับ this car นะครับ is too expensive for us to buy. We don't have that much money. แปลว่านะครับรถคันนี้นั้นราคาแพงเกินไปนะครับนะ too เกินไป สำหรับพวกเราที่จะซื้อนะครับ เพราะว่าพวกเรานั้นไม่มีเงินมากถึงขนาดนั้นนะครับ that much money แปลว่ามากถึงขนาดนั้น ดังนั้นข้อที่2นะครับนะคุณครูเติมให้เลยแล้วก็แปลให้เลยนะครับนะแปลว่าการเดินทางด้วยรถไฟนั้น ราคาไม่ได้ถูกนะครับนะเหมือนกันกับการเดินทางด้วย รถบัสนะครับนะ ความหมายของ as จุดจุด as นะครับนักเรียนคือแปล นะครับความหมายเป็นภาษาไทยก็คือเดินทางด้วยรถไฟ และก็เดินทางด้วยรถบัสนั้นราคาไม่ได้ถูกเลยนะครับนะในความรู้สึกของคนที่พูดนะครับนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าแพงเท่าๆกันเลย นะครับ ตีความหมายออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ประโยคนะครับ ไม่ได้แปลว่าเดินทางด้วยชนิดไหนแพงกว่าหรือถูกกว่านะครับนะ เป็นประโยคปฏิเสธนะครับนะไม่ถูกนะครับ cheap แปลว่าราคาถูก ไม่ราคาไม่ถูกก็คือราคาแพงนั่นเองนะครับ Let's go by train นะครับ เราไป เดินทางด้วยรถไฟกันเถอะนะครับ It's fast enough นะครับ เพราะว่ามันก็มีความเร็วพอนะครับนะรถไฟเดี๋ยวนี้ไม่ช้านะครับ ความหมายเป็นอย่างนั้น มีความเร็วพอ This car is too small for all five of us นะครับ รถคันนี้รู้สึกว่ามันจะเล็กเกินไปนะครับนะ too small สำหรับพวกเราทั้งหมดซึ่งมีจำนวนถึง 5 คนแล้วนะครับนะในสมาชิกในครอบครัว ต้องไปถอยคันใหม่แล้วนะครับ <laughs> เสริมเพิ่มเติมเข้าไป Planes นะครับ เครื่องบินนั้น aren't as comfortable as cars นะครับ เครื่องบินนั้นนะครับไม่สะดวกสบายนะครับนะเหมือนกันเลยกับรถยนต์นะครับ ความหมายในที่นี้หมายถึงว่าทั้งรถยนต์นะครับ และเครื่องบินนั้นไม่สะดวกสบายเอาเสียเลยนะครับ ไม่สะดวกเอาเสียเลย นะครับ สิ่งที่สะดวกกว่ารถยนต์และก็เครื่องบินอาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ ความหมายเป็นอย่างนั้นนะครับนะคำว่า as comfortable as เนี่ยสองสิ่งมีค่าเท่ากันนะครับ เป็นแปลอย่างนั้นนะครับนะ อย่าไปแปลว่า เครื่องบินนั้นไม่สะดวกกว่ารถไม่ใช่นะครับนะคือทั้งสองไม่สะดวกเหมือนกันตามหลัก ของภาษานะครับ ข้อที่6ครับ traveling by bus isn't นะครับ convenient as isn't as convenient as to taking ตัวทีครับ taking a cab นั่นก็คือการเดินทางด้วยรถบัสนั้นนะครับแหมมันมีคำว่าisn't เสียมากเลยนะครับนะ มันไม่สะดวกเหมือนกันนะครับ comfortable แปลว่าสะดวกสบาย convenient ก็แปลว่าสะดวกสบายนะครับนะแปลเหมือนกันเลยนะครับนะ มันไม่สะดวกสบายนะครับ เหมือนกันเลยกับการเดินทางด้วยแท็กซี่ หรือว่ารถโดยสารนะครับนะ โอเคนะครับจบนะ ไปข้อ B ต่อนะครับ ข้อ B เขาบอก look at the table นะครับ ให้ดูในแถบตารางนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบนะครับ ให้เหมือนกับตัวอย่าง นั่นก็คือถ้ารถยนต์นะครับนะ expensive ราคาแพงขีดถูกอย่างนี้คือรถยนต์ราคาแพงนะครับ convenient นะครับ ก็คือเดินทางสะดวก safe ก็ปลอดภัยนะครับ comfortable ก็สะดวกเหมือนกัน นะครับ ขีดหนึ่งนะครับนะก็คือสะดวกนะครับนะขีดสองนะครับ ก็คือมีความเห็น เอาเป็นว่ามาดูตัวอย่างที่เขาเขียนให้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะเปรียบเทียบกับตาราง นั่นคือ traveling by train นะครับก็บอกว่าการเดินทางด้วยรถไฟนั้น is more expensive than traveling by car นะครับ ราคาแพงมากกว่าเดินทางด้วยรถยนต์ นี่นะครับเดินทางด้วยรถไฟแล้วมาดูราคานะครับ เห็นไหมครับ ราคาแพงกว่า เพราะมีคนติ๊กถึง 2 ครั้งนะครับ แต่คนที่เดินทางด้วยรถยนต์ติ๊กแค่ครั้งเดียวเนี่ยครับเปรียบเทียบอย่างเงี้ยว่านี่ราคาแพงนะครับนะเดินทางด้วยรถไฟนั้นราคาแพงมากกว่าเดินทางด้วยรถยนต์ ประโยคแรกจบนะครับ พอประโยค2นะครับ traveling by car is not as expensive as traveling by plane นะครับ การเดินทางด้วยรถยนต์นั้นนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เหมือนกันกับเดินทางด้วยเครื่องบิน นะครับนะ การเดินทางด้วยรถยนต์นั้นราคาไม่แพง นะครับ เหมือนกันกับเดินทางด้วยเครื่องบิน อ้าวไหนดูยังไงครับเนี่ย เดินทางด้วยรถยนต์นะครับ นี่เดินทางด้วยเครื่องบิน เดี๋ยวนะครับ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งแล้วถ้างั้น คุณครูไม่ได้เตรียมมาก่อนด้วยนะครับ เห็นว่าเป็นคำศัพท์ง่ายๆนะครับนะต้องขออภัยด้วย <laughs> Traveling by car is not as expensive as traveling by plane. การเดินทางด้วยรถยนต์นั้น ราคาไม่แพงเหมือนกันกับเดินทางด้วยเครื่องบิน ถ้าอย่างนี้นะครับ ความหมายอย่างนี้แปลว่าการเดินทางด้วยรถยนต์นั้นราคาถูกกว่าเดินทางด้วยเครื่องบินนะครับ ก็คือเดินทางด้วยรถยนต์นั้นราคาไม่แพง นะครับ ไม่แพงเหมือนกับการเดินทางด้วยเครื่องบินอ่ะเดี๋ยวไปดูข้ออื่นก่อนนะครับ ข้อนี้หมายเหตุไว้ก่อน ปกติ as นะครับจุดจุด as เนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับ ต่อไปนะครับ traveling by train การเดินทางด้วยรถไฟนั้น less expensive than less แปลว่าน้อยกว่านะครับ ราคาแพงน้อยกว่านะครับ Traveling by plane อันนี้ถูกต้อง ข้อนี้ถูกต้องเลยนะครับนะการเดินทางด้วยรถไฟนั้นนะครับ ราคาแพงน้อยกว่านะครับ แปลตามคำศัพท์แปลว่าแพงน้อยกว่านะ ก็คือถูกกว่านั่นเองกว่าเดินทางด้วยเครื่องบินนะครับ เพราะเครื่องบินขีด 3 ขีดนะครับ โดยรถเนี่ยขีด 1 ขีด Traveling by plane นะครับการเดินทางด้วยเครื่องบิน is the most expensive of all นะครับ เป็นการเดินทางที่ราคาแพงที่สุดในบรรดาทั้งหมด ถ้าดังนั้นนะครับนะข้อนี้นะครับผมข้อดอกจันหมายเหตุเนี่ยนะครับ ถ้าตามตารางนี้แปลว่าการเดินทางด้วยรถยนต์นั้นนะครับ ไม่ได้แพงเหมือนกันกับการเดินทางด้วยเครื่องบิน ก็คือเดินทางด้วยรถยนต์ราคาถูกกว่านะครับนะถ้าตามประโยคนี้ไปดูข้อต่อไปครับผมนั่นก็คือ ข้อ 5A นะครับ listen to ให้ฟังนะครับ and read ให้อ่าน the dialogue บทสนทนา and complete the table แล้วก็ทำตารางให้สมบูรณ์ Clerk คุยกับ woman นะครับนะ Clerk นะครับก็คือเจ้าหน้าที่เสมียนนะครับนะอาจจะว่าขายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คือ how can I help you คุณสามารถช่วยอะไรฉันได้ไหมนะครับนะ woman บอกว่า I would like a single ticket. How can I help you ตัวทีท่านฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้างไหมตัวทีนะคุณครูก็ใจลอย ให้ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างนะครับนะ woman บอกว่า I like a single ticket to Barcelona, please. ฉันต้องการที่จะซื้อตั๋วไปบาร์เซโลนาคือเป็นตั๋วขาเดียวนะครับคำว่า single เนี่ยก็คือไปบาร์เซโลนาอย่างเดียวนะครับ ตั๋วกลับค่อยซื้ออีกทีหนึ่งนะครับนะ Clerk ก็คือเจ้าเสมียนพนักงานเสมียนนะครับที่ขายตั๋วก็บอกว่า When do you want to leave? คุณต้องการเดินทางเมื่อไหร่นะครับ leave แปลว่าออกจากออกจากก็คือเดินทางไปนะครับบาร์เซโลนาเมื่อไหร่ Woman บอกว่า on Tuesday morning นะครับตอนเช้าวันอังคาร Clerk บอกว่าโอเค that's one นะครับ นี่คือตั๋วหนึ่งใบนะครับนะ that's one one way ticket นะครับก็คือตั๋วขาเดียวนะครับ one way ticket แหมเหมือนชื่อเพลงเลยนะครับ to Barcelona นะครับ departing แปลว่ารถออกนะครับนะ depart ถ้านักเรียนเห็นที่สายการบินนะครับ departure ก็คือผู้โดยสารขาออกนะครับ arrival นะครับผู้โดยสารขาเข้า รถจะออกเดินทางเวลา8โมง35นะครับ ตอนเช้า AM นะครับ on Tuesday ในวันอังคารวันที่ 12 เดือนเมษาเดือนพฤษภาคมนะครับ ราคา 32.50 ปอนด์ Woman บอกว่า here you go คำว่า here you go ไม่เหมือน here you are นะครับนะถ้า here you are นี่ก็คือยื่นเงินให้นะครับนะ แต่ here you go แปลว่าเอาละโอเคนะครับ ฉันเอาตั๋วนั้นเลยนะครับคำว่า here you are here you go นะครับ ไม่ได้แปลว่าที่นี่คุณไปนะครับ ไม่ใช่นะครับนะ อย่าไปแปลว่าที่นี่คุณไป here แปลว่าที่นี่ you แปลว่าคุณ go แปลว่าไป แต่แปลว่าเอาละโอเค ฉันเอาตามนั้นเลย Clerk ก็เลยบอกว่า thank you นะครับ ขอบคุณมากมาก Here your ticket แต่ here your ticket นี่คือ here is นะครับนี่คือตั๋วของคุณนะครับ แปลตรงๆเลยอันนี้นะครับ Have a safe trip นะครับ พร้อมกับอวยพรให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ Have a safe trip Thank you bye นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ดังนั้นก็มาทำคล้ายกับเมื่อกี้นะครับคำสั่งก็คือว่า imagine นะครับ ให้จินตนาการนะครับว่า you want to go คุณต้องการที่จะไป somewhere บางที่นะครับ ที่ใดที่หนึ่ง in your country ในประเทศของคุณ by train โดยรถไฟ ให้ take the role นะครับ ให้แสดงบทบาทนะครับ of the passenger เป็นผู้โดยสาร and ticket clerk แล้วก็เสมียนผู้จำหน่ายตั๋วนะครับ and act out แล้วก็แสดงบทละครนะครับ your dialogue เกี่ยวกับการสนทนา A กับ B นะครับ โดย replace นะครับ ให้แทนที่ the underline word นะครับคำที่ขีดเส้นใต้ บทสนทนาเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่เอารายละเอียดมาแทนที่แค่นั้นเองนะครับคำที่ขีดเส้นใต้นี้นะครับนะ In the dialogue นะครับในบทสนทนาที่ 5A เมื่อกี้นะครับ with idea ด้วยความคิดของนักเรียนเองนะครับ your O your O นะก็แค่เอาตัวแดงๆมาแทนนะครับ นั่นก็คือ clerk บอกว่า how can I help you ให้ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้าง I would like a single ticket to Rome นะครับ ฉันต้องการซื้อตั๋วขาเดียวไปกรุงโรมประเทศอิตาลีนะครับ please นะครับ Clerk ก็บอกว่า when do you want to leave คุณต้องการเดินทางเมื่อไหร่ บอกว่า afternoon Friday afternoon นะครับ วันศุกร์ตอนบ่าย Clerk ก็บอกว่าโอเค that's one single นะครับ เป็นตั๋วใบเดียว ตั๋วขาเดียวนะครับโทษทีนะ ตั๋วขาเดียวใบเดียวด้วยนะครับ one single ถ้าขาเดียวใบเดียว one way ticket one way ticket เนี่ยแปลว่าขาเดียวนะครับ one single นี่ก็คือตั๋วก็ตั๋วขาเดียวใบเดียวนะครับแหมฟังยากหน่อยนะ ไปกรุงโรมนะครับ departure departing นะครับ ก็คือเวลาออก 4.30 pm คือตอนบ่ายนะครับนะ ตอน 16นาฬิกานะครับ ในวันศุกร์ที่ 23 เดือนมิถุนายนนะครับ ราคา 45 ปอนด์ Here you go นะครับเนี่ยคุณครูเขียนให้แล้วนะครับ ว่าเอาละนะครับนะ เอาตามนั้นเลยนะครับนะ ไม่ได้แปลว่าที่นี่คุณไปนะครับ Thank you here's your ticket นี่คือ ticket ของคุณนะครับ ตั๋วของคุณ Have a safe trip พร้อมกับคำอวยพร Thank you bye bye และแล้วครูพี่นันก็ bye bye ด้วยนะครับนะ เพราะว่าเตรียมเอกสารไว้แค่นี้นะครับ และก็รีบจบเอาดื้อๆแค่นี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.